สวัสดีค่ะ ช่อง Popklin นะคะ วันนี้ Popklin นะคะจะมาให้ดูนะคะกางเกงที่เราเย็บเองนะคะ เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เป็นกางเกงใส่เล่นนะคะ นี่เห็นไหมเราอ่ะอ่า ใช้เศษผ้านะคะ ที่มันเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยเห็นไหมแบบเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยเลยอ่ะแล้วเราต้องมาเย็บต่อผ้า เราต้องเย็บ เราต้องมีความมุ่งมานะในการเย็บขนาดไหน มันถึงจะเป็นผ้าผืนใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ เราต้องต่อผ้านะคะ เพราะว่ามันเป็นเศษชิ้นแบบเล็กมากเห็นไหมเศษผ้าเราอะเราต้องมาต่อผ้านะคะ เราต้องมาต่อผ้าให้มันเป็นตัวอย่างนี้นะคะ เราทำตูดด้วยนะคะ เราก็ทำผ้าตูดเนี่ยตูดกางเกงนะคะ มันจะกางเกงมันจะเปลืองผ้านะคะ เพราะว่ามันจะเย็บยากหน่อย มันใช้ผ้าเยอะมากเลย ถ้าเป็นเย็บเป็นกระโปรงอ่ะจะง่ายกว่า เพราะว่ามันจะใช้ผ้าแค่ไม่เท่าไหร่ แต่พอเย็บเป็นกางเกงอ่ะจะเพิ่มผ้ามาอีกหนึ่งผืนเลยนะคะ เพิ่มผ้ามาหนึ่งผืน แล้วก็ต้องมีทำเป็นตูดย้อยๆนะคะ เพื่อให้แบบเป็นก้นเป็นตูดเรานะคะเนี่ย มันต้องเย็บแบบอย่างเงี้ยให้มันเป็นเป้ากางเกงนะคะ มันก็จะยากกว่า แต่นี้เราก็เย็บเสร็จแล้ว เราใช้เวลาว่างของเรานะคะ เย็บเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็เห็นไหมมันจะเป็นกางเกงใส่อะไรล่ะ ใส่นอนก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบใช้เชือกนะคะ เชือกเราก็ต้องต่อนะคะ เพราะว่าเศษผ้าเรามันสั้นมาก เราก็ต้องต่อผ้านะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ในนี้นะคะ จะมาใส่ในขอบ ก็จะเป็นแบบผูกเอวนะคะ จะเป็นแบบรูดรูดนะคะ ทำแบบเป็นรูดเอวนะคะ รูดเอวแล้วก็ผูก ผูก ผูกโบด้านหน้านะคะ น่ารักมาก แล้วตรงนี้ข้างๆเนี่ยเราก็ทำเป็นแบบว่าจะแบบเป็นจีบล้างขึ้นมาก็ได้นะคะ เราก็จะใส่เส้นเชือกนะคะ แล้วก็ดึงล้างขึ้นมาได้ เหมือนแบบที่เขาฮิตๆใส่นะคะ ก็จะใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่เสร็จแล้ว สวยงามตามท้องเรื่อง ก็จะใช้เวลาว่างนะคะ ในการนั่งเย็บผ้านะคะ คือการใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์นะคะ อย่างน้อยเราก็ตัดกางเกงตัดเสื้อใส่เองได้นะคะ อันนี้เป็นการแบบเย็บมือเลยนะคะ แบบเข็มได้เลยนะคะ เพราะว่าเราอะยังไม่ได้ซื้อจักรนะคะ อ่า เราเคยเย็บจักรอยู่นะคะ ตอนสมัยเด็กๆนะคะ เราเย็บจักรอยู่โรงงานนะคะ ตอนนี้ออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เย็บมือเลยนะคะ ไม่มีจักรนะคะ